สวัสดีครับ ส่ง YouTube ดุล Channel พี่น้อง มาพอกันส่ง บ่ายๆพี่น้อง เอาเจ้า ปีศาจมา อันนี้ นี่พี่น้อย รับแสงแดดจังน้อยพี่น้องไปอยู่ในหลอกด้นละ ตัวนี้ สิเลี้ยง อันนี้ปีใหม่พี่น้องเลี้ยง ออกปีใหม่พี่น้องเด้อสิเลี้ยง ขนเริ่มสุดแล้วพี่น้องปีกเริ่มสุด นะพี่น้องเจ้าปีศาจตัวนี้ ขนเริ่มสุดแล้วพี่น้อง จะเลี้ยงอายุดีพี่น้องไก่ตัวนี้19 เดือน20 เดือน ไก่จะเขาคนสองแล้วพี่น้อง ไก่อายุดี ตัวนี้ตอนหนุ่มๆก็มีแต่ อุปสรรคพี่น้องอุปสรรคหลายแห่งตัวนี้ เจ้าก็เป็นนั่นนี่ก็เป็นนี่บ่ได้ออกจากเถื่อ พี่น้องตอนนี้อายุดีแล้ว สมบูรณ์ ตอนนี้ประมาณ26 27เนี่ยพี่น้อง สมบูรณ์ดีพี่น้อง กำลังออกมาเดินรับ ประมาณ26พี่น้อง เจ้าปีศาจ เป็นพม่าแล้วพี่น้องเด้อ เป็นพม่าชนเชิงก็ได้ชนมาก็ได้พี่น้อง ชนได้สองรูปแบบพี่น้อง ตัวนี้มันออกเป็นสีขาวอย่างแม่เป็นเท่าเด้อนะแม่เป็นเท่าขาวๆพี่น้อง ตัวนี้ ก็ได้สอดออกมาเป็นขาว พอเป็นเท่าแม่เป็นเท่าขาวๆลูกมากก็เลยออกเป็นสีขาวเลยพี่น้อง เป็นไก่ที่ จับกระดูกโครงสร้างดีพี่น้องไก่ตัวนี้ เจ้า ปีศาจ ขอกพี่เจ้ายมทูตพี่น้องตัวนี้ สิเลี้ยงฉีกสุดแล้วพี่น้องสิเลี้ยงออกทำการ แสดง ปีใหม่นี่นะพี่น้อง ถ้าว่าสิเตะคือเก่าบ่พี่น้อง เหมือนเดิมไหมนะพี่น้อง รอดู แต่ว่าเรื่อง สมบูรณ์ดีเลี้ยงง่ายไก่ตัวนี้เลี้ยงง่ายพี่น้องวิ่งซุ่มดี ไก่ที่เลี้ยง วิ่งซุ่มได้ดี บ่ขี้ข้านพี่น้องไก่ตัวนี้เป็นไก่เดินดี ไก่ชอบเดิน ไก่เดินดีครับ เดี๋ยวลูกก็เด้อพี่น้องเด้อลูกกำลังไงพี่น้องนี่นะพี่น้องนี่ลูกคนนี้พี่น้องนะ FC เพิ่นถาม FC เพิ่นถามผู้ใดถามมา อันนี้ FC ถามมาสิแบ่งให้อยู่พี่น้องเพิ่นสิทักมันล่ะอยากได้ลูกเจ้าปีศาจนี่นะพี่น้องนี่เจ้าขาวๆนี่ สมไว้ในแม่หนึง นี่นะพี่น้อง แต่ออกมาทางพออยู่ เป็นพม่าแล้วพี่น้องเด้อเป็นพม่า ดอกงอนหมูแม่ ติดของ สายเลือดอยู่ แม่งอนหมูหมูเป็นพี่น้องลูกมาหมูหมูนี่แหละพี่น้อง นี่แหละให้ลูกง่ายพี่น้องไปตัวนี้ กระดูกโครงสร้างดี โอเค เอาบ่หาวคือบ่กึกคือเบิ่งเอาเลย ไปขังในล็อกได้พี่น้องเนี่ยบ่ได้เห็นหยังไก่ที่เลี้ยงง่าย สมบูรณ์ ง่ายสมบูรณ์ กำลังคึก ตอนหนุ่มวาสนาพอดีปานใดพี่น้องตอนหนุ่ม มีแต่อันนั้น เจ็บไข้ได้ป่วย จะออกปานใดก็บ่ได้ออกแต่ตอนนี้อายุดีแล้ว บ่ผิดหวังพี่น้องตอนนี้ ตัวนี้บ่เคยเห็นนี่ผิดหวังพี่น้อง แล้วก็เอาไว้เจอกันในปีหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ